Corpse Bride เจ้าสาวศพสวย ภาพยนตร์แอนิเมชันสต็อปโมชั่นของทิม เบอร์ตันที่ไม่ได้เป็นเพียงนิทานโกธิกชวนฝันเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นงานศิลปะที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ และเทคนิคการสร้างที่น่าทึ่งค่ะ คลิปนี้เราจะไปสรุปแก่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งในด้านเนื้อหาและเบื้องหลังการสร้างสรรค์ค่ะ Corpse Bride เล่าเรื่องราวของวิกเตอร์แวนดอสชายหนุ่มขี้อายที่กำลังเข้าพิธีแต่งงานแบบคลุมถุงชนกับวิกตอเรีย หญิงสาวจากตระกูลผู้ดีที่ล่มจมด้วยความประมาทวิกเตอร์จึงหนีไปซ้อมกล่าวคำสาบานในป่า แต่แล้วเขาก็เผลอสวมแหวนแต่งงานลงบนกิ่งไม้ ที่แท้จริงแล้วคือกระดูกนิ้วของเอมิลี่ เจ้าสาวศพที่ถูกฆาตกรรมในวันแต่งงานของเธอ เอมิลี่พาตัววิกเตอร์ลงไปสู่โลกแห่งความตาย ซึ่งเต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนานที่ต่างจากโลกมนุษย์อันจืดชืด ในขณะที่วิกเตอร์พยายามหาทางกลับไปยังโลกของคนเป็น เพื่อหาทางแก้ไขปัญหา เขาก็ค่อยๆเรียนรู้เรื่องราวโศกนาฏกรรมของเอมิลี่และเริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อเธอ ในตอนท้ายวิกเตอร์ต้องเลือกระหว่างความรักที่มีต่อเอมิลี่กับคำมั่นสัญญาที่มีต่อวิกตอเรีย แต่ด้วยการเสียสละของเอมิลี่ เธอยอมปล่อยให้วิกเตอร์ได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับวิกตอเรียทำให้วิญญาณของเธอได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง Corpse Bride มีใจความที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องราวความรักระหว่างคนเป็นกับคนตายค่ะ ภาพยนตร์นำเสนอโลกแห่งความตายที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เสียงเพลง และผู้คนที่รักอิสระ ซึ่งเป็นภาพที่ตรงกันข้ามกับโลกของคนเป็นที่ถูกควบคุมด้วยกฎเกณฑ์ และขนบธรรมเนียมที่น่าอึดอัด ตัวละครของเอมิลี่เป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดที่ถูกทอดทิ้ง และความฝันที่ไม่สมหวัง เธอไม่สามารถก้าวต่อไปได้จนกว่าจะได้จัดการกับความโศกเศร้าของตัวเอง การเสียสละของเธอในตอนท้าย จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าการยอมปล่อยวางนำมาซึ่งการปลดปล่อยที่แท้จริง ในขณะที่เทพนิยายความรักโรแมนติกทั่วไปจะจบลงด้วยการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ภาพยนตร์เรื่องนี้กลับสอนว่ารักแท้นั้นคือการเสียสละเพื่อความสุขของคนที่เรารัก และการมองเห็นคุณค่าของตัวเอง เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่เอาชนะความตายได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านของชาวยิวรัสเซียในศตวรรษที่ 19 เรื่อง The Finger ซึ่งเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่สวมแหวนแต่งงานบนนิ้วของศพโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ศพนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมา ทิม เบอร์ตันได้นำแก่นของเรื่องมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของเขาค่ะ โดยเปลี่ยนจากเรื่องเล่าเชิงเตือนใจ ให้กลายเป็นนิทานแฟนตาซีสุดโรแมนติกที่สำรวจประเด็นความรักและชีวิตหลังความตาย ในขณะที่นิทานต้นฉบับไม่ได้ระบุชัดเจนว่าศพเป็นใคร แต่ในภาพยนตร์ได้มีการสร้างปูมหลังให้เอมิลี่เป็นเจ้าสาวที่ถูกฆาตกรรม ซึ่งเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และมองเห็นอีกมุมหนึ่งของตัวละคร และยังเป็นการนำเสนอความเชื่อของทิม เบอร์ตันค่ะ ที่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดบนโลกใบนี้นั้นอาจไม่ใช่ผีหรือปีศาจแต่เป็นความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ จุดกำเนิดของ Corpse Bride มาจากไอเดียตั้งต้นของโจแรนซ์ animator และนักเขียนบทผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและผู้ร่วมงานกับทิม เบอร์ตันมาอย่างยาวนานค่ะ เขามีความรู้ทางด้านนิทานพื้นบ้านและคติชนวิทยา แล้วก็ได้เล่านิทานเรื่อง The Finger ให้กับทิม เบอร์ตันฟัง และแม้เรื่องราวจะสั้นเพียงไม่กี่ย่อหน้า แต่ก็มีพลังดึงดูดความสนใจให้กับทิม เบอร์ตันได้ไม่น้อยเลยค่ะ โจแรนซ์ไม่เพียงแต่เล่าเรื่องราวให้ทิม เบอร์ตันฟังเท่านั้น แต่เขายังเป็นคนช่วยทิม เบอร์ตันร่างภาพ concept art ของตัวละครต่างๆ ในช่วงเริ่มแรกของโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ animator คนนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการวางรากฐานทางศิลปะให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ นิทานพื้นบ้านของชาวยิวเรื่อง The Finger ฉบับดั้งเดิมเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องราวความรักอันน่าสงสารของเจ้าสาวศพอย่างในภาพยนตร์นะคะ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกถึงความน่าสะพรึงกลัวของคำสาบานที่กล่าวไปอย่างไม่ได้ตั้งใจค่ะ เรื่องเล่านี้กล่าวถึงศพของเจ้าสาวที่ลุกขึ้นมาจากหลุมด้วยพลังของคำสาบานในงานแต่งงาน เธอไม่ได้อ่อนโยนหรือเศร้าสร้อยอย่างเอมิลี่ แต่เธอแสดงถึงความร้ายกาจอย่างน่ากลัวและบ้าคลั่ง เธอประกาศความเป็นเจ้าของในตัวเจ้าบ่าวอย่างไม่ยอมใคร และไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละค่ะ เธอไม่สนเหตุผลใดๆ นอกจากความจริงที่ว่าเขาเนี่ยได้สาบานตนและสวมแหวนมั่นให้เธอแล้ว ความน่ากลัวของเธอจึงไม่ใช่การกระทำแบบปีศาจร้ายค่ะ แต่เป็นความมุ่งมั่นในการอ้างสิทธิ์ตามกฎหมาย ความเป็นภรรยาซึ่งอยู่เหนือสามัญสำนึกของมนุษย์ แก่นของนิทานเรื่อง The Finger เนี่ยอยู่ที่บทบาทของรับบีไอแซคลูเลียค่ะ เป็นนักปราชญ์ของศาสนายิว ซึ่งต้องการเล่านิทานเรื่องนี้เพื่อสื่อถึงคำสาบานของมนุษย์ที่มีพลังเป็นอย่างยิ่ง มันสามารถสร้างพันธะอันศักดิ์สิทธิ์ที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจทำลายได้ อย่างไรก็ตามนะคะ หากคำสาบานนั้นขาดเจตนาที่แท้จริง มันย่อมไม่มีผลบังคับทางกฎหมาย และสามารถถูกลบล้างได้ค่ะนิทานเรื่องนี้จึงจบที่รับบีไอแซคลูเลียเนี่ยได้ตัดสินให้ชายหนุ่มพ้นจากพันธะการเป็นสามีของเจ้าสาวศพ โดยชี้ให้เห็นว่าแม้คำสาบานจะถูกกล่าวออกมาแล้ว แต่ถ้าจิตใจของชายหนุ่มนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะแต่งงานกับคนตาย ก็จะถือว่าเป็นโมฆะค่ะคำสอนนี้สะท้อนถึงปรัชญาของศาสนายิว ที่เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเจตนาที่บริสุทธิ์มากกว่าคำสาบานในพิธีกรรมค่ะแต่ก็ไม่ได้มีแค่นิทานเรื่อง The Finger เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เล่าถึงเจ้าสาวที่เป็นศพ ยังมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Demon in the Tree ค่ะ เรื่องราวเล่าถึงเด็กชายคนหนึ่งที่ได้สวมแหวนลงบนนิ้วของปีศาจใต้ต้นไม้ โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ ต่อมาเมื่อเด็กชายเติบโตและได้แต่งงาน ภรรยาคนแรกของเขาถูกปีศาจสังหาร ขณะที่เธอกำลังเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นเพื่อกลับบ้าน ภรรยาคนที่สองก็เผชิญกับชะตากรรมเดียวกันค่ะ แต่เมื่อเขาแต่งงานกับภรรยาคนที่3เธอนั้นฉลาดกว่าคนอื่น และรู้ว่า ปีศาจจากต้นไม้เนี่ยพยายามจะฆ่าเธอ เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับสามี เพื่อให้เขายอมรับสารภาพเรื่องราวทั้งหมด ภรรยาคนที่ 3 ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ เธอนำขนมไปวางไว้ที่ต้นไม้ที่ปีศาจอาศัยอยู่เพื่อทำความรู้จักและทำความเข้าใจ ปีศาจตอบแทนความเมตตาของเธอด้วยการวางเหรียญทองเอาไว้บนจานเปล่า เธอจึงรอดจากความตายจนกระทั่งตั้งครรภ์ค่ะ แต่เมื่อปีศาจรู้ว่าเธอตั้งครรภ์ก็ไม่พอใจ เธอจึงขอทำข้อตกลงอีกครั้ง โดยคราวนี้ตกลงกันว่าจะแบ่งสามีกันค่ะ โดยปีศาจเนี่ยจะได้อยู่กับสามี เป็นเวลา 1 ชั่วโมงทุกคืนในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน โดยมีข้อแม้ว่าปีศาจจะต้องไม่ทำร้ายเธอและลูก เรื่องราวดำเนินไปจนกระทั่งลูกของเธอเริ่มโต พวกเขาก็ยังคงนำขนมไปวางไว้ที่หน้าต้นไม้ตามปกติ แต่บนจานเปล่ากลับพบแหวนแต่งงานที่สามีของเธอเนี่ยเคยได้ให้กับปีศาจเอาไว้ในตอนเด็กๆ ซึ่งนั่นเป็นสัญลักษณ์ว่าปีศาจได้ยอมปล่อยสามีของเธอให้เป็นอิสระแล้ว แล้วก็ทำให้ครอบครัวของเธอรอดพ้นจากปีศาจไปได้ค่ะ ในขณะที่ The Finger เป็นนิทานที่ให้ความสำคัญกับกฎหมาย และปรัชญาทางศาสนายิว แต่นิทานเรื่อง The Demon in the Tree ซึ่งปรากฏในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 กลับมีบริบทที่แตกต่างออกไปค่ะ ทิม เบอร์ตันเลือกที่จะนำแก่นเรื่องจากนิทานทั้งสองมาผสมผสานกัน และปรับให้เข้ากับสไตล์ของเขาทำให้ Corpse Bride มีรากฐานที่ลึกซึ้ง และเมื่อผสมกับเรื่องราวภูมิหลังของเอมิลี่เนี่ย ก็ทำให้เนื้อเรื่องมีมิติมากขึ้นค่ะ ในเวอร์ชั่นของทิม เบอร์ตัน เอมิลี่ไม่ใช่เพียงแค่ร่างที่ฟื้นคืนชีพ จากคำสาบานที่ผิดพลาด แต่เธอคือดวงวิญญาณที่เจ็บปวด ซึ่งได้เจอคนที่เข้าใจความรู้สึกของเธอ นั่นก็คือวิกตอเรียค่ะ ซึ่งถึงแม้ทั้งคู่จะเป็นคู่แข่งทางความรักกัน แต่พวกเธอกลับเชื่อมโยงกันด้วยความเจ็บปวด และการถูกกระทำ การเสียสละของเอมิลี่ในตอนท้ายไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือวิกเตอร์เท่านั้น แต่เพื่อปกป้องวิกตอเรียจากชะตากรรมเดียวกันที่เธอได้เคยเจอค่ะ ซึ่งเป็นความรู้สึกของเพศเดียวกันที่ได้เผชิญชะตากรรมเดียวกัน และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เอมิลี่ได้รับการปลดปล่อยค่ะ สิ่งที่ทำให้ Corpse Bride แตกต่างจากตัวนิทาน The Finger ที่มุ่งเน้นไปที่คำสอนและคำสาบานของเพศชาย ภาพยนตร์ได้เปลี่ยนจุดเน้นไปที่ความไม่สมบูรณ์แบบของการมีชีวิตของเอมิลี่ และการที่เธอเนี่ยได้รับการปลดปล่อยด้วยการยอมรับและเสียสละให้กับคนที่เผชิญชะตากรรมเดียวกับเธอค่ะ